สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวอีสานครัวคนไกลบ้าน จะพาพี่น้องมาก้อยไข่มดแดงอินเตอร์กันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันจ้าว่าจะมีหยังแหน่ นี่จ้า นี่ไข่มดแดงจ้า ไข่มดแดงอินเตอร์จ้าพี่น้อง ไข่มดแดงกระป๋องจ้าบ่ได้ไปแย่มาดอกจ้า เป็นไข่มดแดงอัดกระป๋องสำเร็จรูปจ้า นี่จ้าจะเป็นแบบนี้จ้า ไข่มดแดงกระป๋อง เครื่องลาบเครื่องก้อยกะบ่มีหยังหลายค่ะ เหมือนก้อยไข่มดแดงทั่วไปจ้า ก็จะมีต้นหอม ผักชี พริกซอย หอมแดง บักนาว ทั้งนี้ก็เป็นน้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรส ข้าวคั่ว พริกป่นจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ง่ายๆจ้าพี่น้อง เหมือนก้อยทั่วไปจ้า ปรุงรสตามชอบเด้อจ้า ขาดหยังก็เติมเอาจ้า นี่จ้า หน้าตาก้อยไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดงอินเตอร์ของครัวคนไกลบ้านจ้าพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง